สวัสดีครับ สวัสดีวันหลังหวยออก เป็นไงพ่องครับ บางคนก็หน้าจืดเนาะ บางคนก็หน้าแห้ง <laughs> เลขหวย <laughs> ซื้อเลขซื้อหวยได้กับกระดาษ ว่าซื้อเสื่อซื้อสาด ได้ตึงนั่งได้ตึงนอน นี่ครับ ครับ เสื่อ <laughs> ครับ ผมว่าเอฟซีหลายๆ คนคงจะตุนไว้แล้วเนาะ หลังหวยออก <laughs> มาม่ากับไข่แน่นอน ครับ อันนี้เอาดีกว่าง่ายๆ นะครับ หากินบ้านๆ เมนูแกงอ่อมป๋าเยียนแหมแล้วนะครับ เน้อ นะครับ พอดีอันนี้ได้มาหน้อยเดียว เดี๋ยวไอ้เบียร์เปิ้นจะเอามาเปาะอยู่ ก็บ่ฮู้จะเอาหยังมากิ๋นนะครับเนาะ ยามแลง ส่วนหน้าจะเป็นแผลนี่ โดนเล็บมือนางมานะครับ <laughs> อุปกรณ์วันนั้น กอดคอกั๋น เล็บยาวหยาดหน้า ฝากรอยแผลไว้ ครับ เครื่องแกงอ่อมนะครับ ก็ปกตินะครับเนาะ ก็มีหอมแดง หอมขาว ฮากผักชีนะครับ ขมิ้น พริกแห้ง ข่านะครับ แล้วก็อันจะไคร้ แล้วใบมะกรูดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเทศกับบะแขว่นนะครับ ต้องใส่ด้วยเนาะ เพิ่มความหอม อันนี้ใส่มะระขี้นก หรือบะฮอยบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจะข่านนะครับ หรือแหมอย่างคือเถาวัลย์ชนิดหนึ่งที่กินได้ <laughs> สะค้านอีเนาะ บางคนก็ว่าอั้นครับ นี่เป็นสะค้านเนื้อ เวลาเฮามาทำกับข้าว เฮาต้องปอกเปลือกออกครับ แล้วตัดเอาเนี่ยครับ ชิ้นตี้มันเนี่ยครับ ในเอามากิ๋น รสชาติก็ออกเผ็ดๆ ฝาดๆ หน่อยนะครับ มา เดี๋ยวจะลงมือตำน้ำพริกแล้วนะครับ มันไปลืมอย่างกะปิ ส่วนอุ๋ยนี่โทรหาอยู่นะครับ แต่เป็นห่วงมัน เพราะสีท่าจะมึนๆ ละ มันขับรถมาไก๋นะครับ มันจะใก้เนาะ ต้องบอกมันก็ว่า ตอนบ่เมาเนื้อมาเต๊อะนะครับ มากิ๋นเพ่ มาอยู่เพ่ มานอนเพ่นะครับ ชอบเตียว เป็นคนจะได้หูนะครับ โอเคครับ ให้ตำน้ำพริกตำเครื่องก่อนนะครับเนาะ แห้งเหมือนกันครับ หลังหวยออก <laughs> มันจะสะเทือนหน่อยนะครับ เวลาตำ <laughs> กล้องมันวางบนนะครับ โอเค เดี๋ยวตำแล้วก็ว่ากันกำ อ้าว น้ำพริกก็ได้แล้วนะครับ เน้อ ครับ หอมขนาด หอมเครื่องเทศบะแขว่นนะครับ เอาละ งานเหล้ายำแลง <laughs> ไอ้เบียร์ <laughs> โก๊กกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ โก๊กกันเรียบร้อยเนาะ
หัว แต่บ่ได้โก๊กเป็นชิ้นน่ะ
เออ โก๊กเองอะ
เรียบร้อยแล้ว
โก๊กเนี่ย ไอ้โก๊กนี่กึ่งละ มา เบียร์มาถึงคั่วแล้วครับ การเสียเวลา ค่ำเร็ว น้ำมันครับ
ผมใครออกไปไหนลำเดียวโควิดระบาดขนาดนัก
หอมขาว เนาะ มันเฮาโควิดนักแต่ครับ ทาน้ำมันก่อน หมูไอ้ยุทธเขาครับ ไอ้เล่เขาชอบสูตรนี่นะครับ เอฟซีตังเจียงคำ นี่ผมได้ปะกันด้วยครับเนาะ โควิด แดงมาติ๊กๆ พริกแกงครับ ว่าหอม อันไอเบียร์กกจะเสร็จพอดี ไฟอ่อนๆ เลยนะครับ โอ้ หนักนะครับ เดี๋ยวงานน้อยหลวงจะมาสมทบ เย็นครับ กกไว้ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ น้ำป๋ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ลงไปคั่วตวย ข่าจะไคร้ครับ คั่วจนมันหดมันขาวเลยนะครับ เน้อ คั่วไปเรื่อยๆ ครับ เติมน้ำเลยนะครับ เน้อ ฮะ การคั่วจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เริ่มซีดแล้ว เริ่มซีดแล้วครับ
คนน่ะ
นี่ซีดหมดแล้วนะครับ วิสกี้
วันนี้ไปเอาไม้เข้าเตาให้บุญ ครับ ครับ ใส่ไว้มันได้ ตุนให้กลุ่มเดียววะ
โป๊แห้งจนได้รู้เราดอยหลวงนี่
นี่ก็มันได้ซื้อไว้หอละ
อย่างนั้นไหม
มันได้ซื้อไว้สักเป็นหอ
ยัง
ทานแล้วก็ มันง่าย
น้ำลงเลยนะครับ เอ้าหาดหินน้ำล้างโคก
ปีใหม่แล้วเนาะ
หรือถามบ้านอีนั่นน่ะ
เพิ่มสักหน่อย วันนี้ขออนุญาตใส่กระทะเหมือนเดิมนะครับมันจะมุมมองกว้างนะครับ นั่นเพิ่มน้ำให้น้อยนะครับ
กับทานลุงวันฮัลโหลน่ะ
เวทมันจะแห้งลงไปนะครับ
ก็ฮั่นกะ เต่าบ้าน นะฮั่นกะ หลุมเวทฮะ
อ้าวเดี๋ยวรอเดือดค่อยปรุงนะครับ เดี๋ยวยาฆ่าเชื้อก่อน
แต่กะตรงนี้โควิดระบาดขนาดนัก
เออ เนาะ
บอกว่ายั่งการเลยต้องไปที่ไหนกัน
เออ
สั่งเหล้าไว้เป็นบุ่มเมา
<laughs>
คนที่คุยกันนะ
เออ
ไอ้ชัย ไอ้ชัย
ยังจะข่านนะครับ FC ที่สั่งมาจะได้กระตักเฟซตักไลน์มาได้นะครับเนอะ เพราะว่า มันบอกมีเฟซมีไลน์มันจะติดต่อกันยากครับมันจะข่านลงไปแล้วครับ ข่านมันจะเหนียวหน่อยนะครับข่านเนื้อ มันเป็นบะฮอยเพิ่มความขมนะครับ ใส่หมกพอดีพอดีหมดละนะครับ นี่มันนานสุกหน่อยนะครับ ทำด้วยรสดีหน่อย เหมาะ เมนูมา กับยาฆ่าเชื้อก่อน
ซอยอะไรจ้ะ
ที่บางๆเนี่ยเนาะ
ยาอย่างนะ
ฉีดยาให้ผมปิ๊ก
ยานั่นน่ะ
ใช่ยาโควิดนะคะ กว่ายาอย่างหัว
โดด ตกไปมันเนอะนี่ <laughs> ตับเข้าไปแล้วก็ ร้อนเดือดหน่อยนะครับกุกตีนใหญ่หน่อย ลองมันเหมือนเละนะครับ
ฮะ
เข้าบ้านละไม่บกูดครับ
เออ
เข้าบ้านเจ้ากับเมียไปตัวเลขนี่นะ
เฮ้ยเตียวไปเที่ยวมากินข้าวแล้วครับแม่
แล้ว
<laughs> กินข้าวเจ้า
แกงผักกูด
แกงผักกูดกับข้าวเมืองบ้านเฮาเนี่ยนะครับเพิ่นชอบกินผักกินไม้เนาะ
แกงผักกูดใส่ปลา กินเมียงเมียงน่ะลำดิ
ครับ
จากทุกข์ก็ฝากประเกา
นะครับ
อ่ะนี่จิ้มนี่ <laughs> จิ้มนักๆอ่ะ
<laughs> มันน้ำตามันจะย่อย
มือใส่เบ็ดไปติดตาม มันจะได้ ขนาดน้อยเดียวหน่อยนี่นะ
มันน่าดังโล่งอ่ะ แก้โควิดได้สบายเลย ตัวนี้นะ
เออ
สุดยอด
มาพี่ไทยผงนัวครับ ต้นหอมผักชีชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยเนาะ ต้องได้หลายอย่าง จิเก็ตแล้วครับ หอม หอมสืบ ร้อนๆ ก็กินกันไป มาอยู่กันสองคน <laughs> ทีมงาน
แล้วมีไฟแล้วไอ้สันของมาก็ตัว
ฮะ
รอทีมงานอยู่
จะได้ก็
ต้มมัน
ต้องสั่นของมากัน
ต้มตีนหมูอ่ะ คมตั้งสัน
ต้มตีนหมู บ้านของ
เอาเบียร์จิ้มพอ
ได้
จ้อนกลาง
ไปยาอาเซีย
นี่เป็นจ้อนกลางเนาะ ตรงนี้
น้ำแดงนี่มันเผ็ดกว่านี้
เฮ็ดได้ไหม
พริกสองแกน
เอ้ย
งอก
น่ะมันมากินนะ น่ะเมียงเลย
มันตักขึ้นไปนะ
ฮะ
ป่าก็ ป่าน้อยเนาะ
เหมาะ
เนี่ยสูตรนี้ต้องงั้น มันเป็นกลางไว้ก่อน
จะขยากนะ
ใคร
กินไม่ได้
แม่นะ นี่
เป็นเก้าอะ
เป็นนวลกินไม่ได้
ตุ้มตุ้ม
ฮะ
เป็นพื้น
ตุ้ม
อ๋อ
ขึ้น
พื้นนี่
ปลาเย็นนี่ปิดกันนั่นนะ
เด็ด
ปิดกะ
สุดยอดอะ
กบกะยันกันนี่
กับจิ้นควายนี่นะควายเพียกนี่ปิด
กบ กบ
นี่มาครับ เนาะ กินแน่น
ใส่น้ำปลาแล้วชิมหอมกันเนาะ
อืม
สองจานละ
ได้เนาะ
สุดยอด
ยอดก๋วยเตี๋ยว <laughs> ปะทะกันนู้นนี่ ปลาเย็นครับปลาทะเล <laughs> ปลาน้ำจืด
ตึกละไก่ปลาพี่น้องเนี่ย
โอ้ นี่มีโอกาสดีต้อนรับน้องบ่าว
เข้าอย่างมันเข้าห่างเข้าแขน
สวัสดี
วิถีคนเมือง
นั่นน่ะ
ครับ
เหนือ เอาไว้การสลัวสลัวเนาะ
ครับบรรยากาศสลัว
แจ้งล่ำบ่ได้ว่ะเพราะ เพิ่นบอกว่าอันบ่ใครออกสื่อเท่าไหร่ <laughs> มาแวะกินนั่นอย่างก็แกงอ่อม
ครับ
เดี๋ยวเตือนหน้าเขายังมากันมันๆเนาะ
ได้เลยกัน
เดี๋ยวเนี่ยกะ ปะนี่นะครับน้องบ่าวกรีดยางก่อนเนี่ยหน่อยังกันเนี่ยหมดละ ลูกเนี่ยละกะ
อืม
ฮะ
ง่าย
ลูก
สองละปอละ
อยู่
เออเนาะป้อมลูกเนี่ยมันเนี่ยละเนาะ
อืม
เออ มีความสุข
ปั้มอยู่แต่เหมาลูก
ครับ
อยู่ด้วยหลวงนี่ก็ใกล้ๆกับน้องๆปีๆป้าหน้า
ครับ
มีความสุขดีเนาะ
เพราะว่าไอ้เบากำลังย้ายมานะครับเนาะจริงอ่ะบ้านเกิดเขาก็อยู่ในแต่ผมเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเป็นหลานพี่หลานน้องกันนะครับ
อืม แม่น คือญาติ
ก็ที่ผม
ไอ้คิวไอ้เขียวเขียวเนี่ย
มีช่องน้อยๆทุกวันนี้ก็
อย่าง
ชีวิตคนบ้านนอกนะครับไอ้เบาเฮานะครับ
ไอ้เขียวเขียวไอ้บีบีไอ้น่ะเออ
เดี๋ยว จะป้าลุยเต็มที่
ซองสีขาว
คอยติดตามแต่
อืมหัวมันเนี่ย
<laughs> ครับ
เนาะ
เออ
เพราะว่าอยู่ด้วยกันนี่
จะได้ก็
นิ้วเดียวอ่ะ
เมียต้องไว้ใจอยู่แล้ว
ปัดถึง
ครับ
เพราะว่าไปไหน
ตกหม้อเลย
เพราะว่า
ไปกัน
ไอ้น่ะ
มันต้องลุยเนาะพี่เนาะ
แม่น
ครับผม
เอออันนี้มันปกติ
ครับเพราะว่ามังเฟิงมวยเฟนมันก็ปิดหมดแล้วเนาะเขาก็หุ้มถึงเนาะ
มันต้องสีซองอะซองสีขาวเขียวขาว
<laughs> อยู่ไหนน่ะ
มันไอ้
ขาว
แน่เนาะ
ที่เขียวๆเลยอ่ะเป็นเขาบีบกินเลย
นั่นเอาอาหารหมีแถวนี้ครับ สบายใจได้
อาหารเด็ดอ่ะ
ครับ
เน็ต
จะไปไหนก็ได้
อันนี้ปิ่มจะกินอันนี้
ทำคลิปอย่างเดียวเนาะ
ปัดถือเลย
ปอตะไดเตือ
ครับทำคลิปครับ
เอาสนับสนุนกันไป
แค่หายใจเข้า
คิวเนาะ
เพราะว่าช่องชีวิตคนนอกตอนนี้ก็บ่
ยังบ่คิวแต่เตือเนาะ
หายใจเข้าไปนี่ถึงแม่น
ค่อยมีคลิปเพราะว่ามันบ่ได้ออกไปไหนเตื้อ
อืม
เพราะว่าเขากำลังมาเริ่มไอ้เบาก็
แต่มันจะเป็นซองยาวๆหน่อย
อ่า
มาเริ่มนักเพศตัวเองนะครับเนาะ
นะเออที่เขาเอาใส่
แม่นแม่นแม่น
ครับ
ซูชิเนาะ
อ่า
คอยติดตาม
นะ
โดยเฉพาะ
คอยให้กำลังใจกัน
ตัวนั้นเนี่ย
มันเด็ดนะ
ทีมงานเก่าๆเป็นมีเดอร์ไปเลยครับตั้งเพศนะครับ
วิถีคนเมืองเหนือนะครับ FC ที่เข้ามาดูใหม่หรือเก่าที่เป็น FC ก็เข้าไป ดูน้องเวิน
ครับ
วิธี ทำกับข้าวพ่องอย่างพ่องเนาะ เดี๋ยวแต่หน้า
เบื้องหลังชื่อคนบ้านนอกก็มีนะครับเด้อมีหลายคลิปอยู่นะครับ
อ่า
เฮ้ย
อ่า
ขอฝากด้วย
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับปี
อ่า
อืม
ผมขออนุญาตผ่านอู้ผ่านนี่ด้วยว่าครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณปีเพนนะครับปีเพนบีบีเนาะเป็นทั้งแฟนคลับของไอ้บาร์แล้วก็แฟนคลับของผมนะครับเวลาผมทำคลิปลงไปเนี่ยปีอยาก
อืม
ให้คอมเมนต์ตีให้กำลังใจได้ดีตลอดนะครับ
อืม
ก็ขอทักทายไปในคลิปของไอ้บาวนะครับเนาะครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวฉะนั้นเขาก็ หลังจากนี้เนาะ
อ่า
ตัวปิ๊กมันอยู่บ้านแล้วนี่สบายกับเขานี่นะครับ
แม่นแม่นลุยเต็มที่ละ
มีมันกะ
อืม
จะมีคลิปที่ว่า
เดี๋ยวไปเจอกับแบบถามนี่
ฟิชลิงอีแล้ว <laughs> ครับ
ลุยกันเนาะ
ครับ
มันต้องมีโอกาส
ครับผม
เดี๋ยว
เสียดายกะวันเนี้ยเนาะ
เปิดไปเผาแล้วมัน
อันไหนนี่กัน
905 เลยกะ
เร็วๆนี่กัน
ฮะมันได้กะ
เออ ร้อยเอ็ด เมื่อกี้อืมนี่กะ
ดีกับตัวยังเข้าห้องห้องมันเข้าสักตัว
แมะ
สองสามกองน่ะ
วิทย์ไปเต็ม อุตส่าห์เปิ้นส่งรถติโจนกันมา
ในท้องตีน้ำกินมือ
นุ่งเที่ยง
อืม
นั่น
ว่า
ส่งรถโจนกันมาแล้วเอาเฮ้อ
มันน้อยเอา
มัน
ตั้งแต่
สตังค์
น้อย
9 โมงละ
ไหน
มันน้อยแต่คือแบบ
เฮ้า
เอาสตังค์หน่อยที
ก็ยังไม่
เขาได้นะดีเลย
นะจะเอาอย่าง
เกิดมาถึง
เขาได้กันแต่หลายคนเอาคุณพ่อ
น่าจะไปในช่องแฟนคลับได้หลายนี่
อืม มันน้อย
แต่นะมันจะอู้เล่นนะครับนี่
วันนั้นได้ทะเบียนรถ
นี่ลุงเที่ยงส่งมือ
ได้มากี่งวดติดกันนี่สองงวดเนาะ
6905 มันต้อง
ตั้งแต่ปีใหม่มันนี่สามอยู่
เสียงเลยเนาะ 6905แต่นะครับร
มันน้อย
ถประสบอุบัติเหตุ
ตั้งแต่ปีใหม่มั้งเหรอ
อืมมันน้อย
โอ้ย
เออ
โจ้มันใจของเขาเถอะ
กินกำน้อย
กินนานๆนี่
อย่างมันเนาะ
อืม
ชีวิตนี้ยังมีหัวหน้าเสมอ
นี่ก็นึกว่าซื้อเลขซื้อหวยได้กับกระดาษ
กินกำน้อย
ซื้อเสื้อซื้อสาดนี่ได้ตึงหนังตึงนอนนี่ครับนี่พอเนอร์
เปลี่ยนบาท
อืม
เนาะโอเคครับ
ตั้งแต่เป็น
โอเคเก็บบรรยากาศไปเลยเนาะ
ผู้จ๋านี่เรื่อง
ครับมันจะมืดน้อยครับ
ขนมเน็ตเนาะอืม
แต่ว่ามักดีค่ะ
แล้วนี่วิถีคนเมืองเหนือก็ไม่บ้านจะกลับกันเนาะ
ครับพอดีครับลูกบ่าวพอดีไปกรีดยางมาครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะได้ก็ฝาก
เดี๋ยวครับลูกบ่าวลูกสาวก่อนนะครับ
ติดตามทาง YouTube นะครับเขาว่าจัดสร้างความบันเทิง เห็นนักดูถ้าผมว่าอยู่ได้หลวงเนี่ยจะปาน้องเนี่ยไปตุย
ครับ
คอยติดตามการ ไปออกนอกสถานที่เนาะ รับรองม่วนแน่
ครับมอนครับผม
FC ตั้งนั้น ชีวิตคนบ้านนอกที่ยังไม่ได้ติดตามน้องเบานะครับวิถีคนเมืองเหนือนี่นะ
ครับผม
จะได้หันนะครับก็ติดตามแล้วกด Subscribe หรือกดติดตาม
อืม ซับ
ช่วงนี้
ซับตะไคร้อะ
เมืองล้วนๆนะครับเนอะ วันหน้าถ้ามีเวลาจะซับไทยให้ตัวเอง <laughs> ใต้จอเนาะ
ครับผม ครับ
แต่เงี้ยกะยังนึกว่านึกว่ากะ เจ้ามาก็ทำงานนะแรงมากกรีดยางดู
ครับ
เอา
เอาสตางค์มาไหนมารับ
คิดเนาะ
ใจอะ จะเอาสตางค์ไหนมาใจนี่
อ่า
ครับผมครับ
แม่นต่างคนต่างมีภาระ
ครับผม
มีหนี้สินอย่างพ่องเนาะ มันไม่ได้เกิดมากล่องเงินของทอง นะบุญวาสนาในการทำ YouTube กันน้อย <laughs> เนาะ บ่ใช่น้อยไอ้นี่ครับคือหมายความว่าอู้ถึงว่าเขาบ่มีเวลาที่นำเสนอมาได้นะครับ
อืม
ครับ
จริงๆนี่
การนำเสนอ
การที่ว่า เขามีการงานเนาะต่างคนต่างมีหน้าที่รักนะครับนี่ก็
ครับ
YouTube ก็เป็นรอง
ต้องพักผ่อน
ถ้าวันหน้าก่อนเนาะ
รู้กันเต็มที่นะครับ
วันนี้ก็เสียดายถ้า905
นั่นแหละอ้าวเหมาะโวกมา
เต็มนี่นะ ว่าน่ะออกตำรวจไปกึ่งนะ เนาะแล้วเนาะ
อืม
โอเคครับ อู้เล่นกันม่วนกันนะครับ
ครับผม
อย่างว่านะ คือกำลังใจกันนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ตี้หื้อกำลังใจชีวิตคนบ้านนอก กับวิถีคนเมืองเหนือเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันแน่นอน
ขอบคุณครับ
ไอ้เบียร์ นี่ ไอ้เบียร์นี่คือจะเป็นแบบทีมงานคนใหม่
ทีมงานใหม่ ทีมงานใหม่
ทีมงาน
ทีมงานเก่าเดิมอีกด้วยนะ เออ ทีมงานเก่าเดิม
เก่าเดิม เพราะว่าฮู้จักกันมาเมินแล้ว สมัยตี้ออกบ้านไปใหม่ๆ ละ 25 ปี โอเคครับ จะใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ตี้คอมเมนต์เข้ามาแบบว่า บอกว่าบ่ด่า มีแต่กำลังใจตี้หื้อนะครับ ครับผม โอเคครับ สุดยอด เดี๋ยวช่วงนี้ก็มันปรับหน้าที่ใหม่อยู่ เดี๋ยวก็วิถีคนเมืองเหนือคงจะมาแจ้งกันมันๆ เนาะ
ครับผม ได้เลยครับผม
เดี๋ยวหน้าไฟจะแจ้งขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังทำบ้านใหม่
เออ ตามวิถีนะ การมืดๆ
โอเคเนาะ โอเคครับ ครับ โอเคครับ ไปคลิปหน้าครับ พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ